มาทำมาม่าแห้งเกาหลีง่ายๆ กินกันดีกว่าครับ ถือว่าเป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งมื้อเลย เพราะว่าของทั้งหมดเนี่ยเหลืออยู่ในตู้เย็นครับ ไม่ต้องซื้อเลย อยากจะบอกว่าอร่อยมากๆ เลยครับ แถมหน้าตาก็ดูน่ากินอีกด้วย เป็นเมนูที่อร่อยและประหยัดเวลามากๆ เลยครับ ทำแป๊บเดียวเอง พร้อมแล้วรีบไปทำกันดีกว่าครับ เริ่มด้วยตั้งน้ำให้เดือดก่อนครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเนี่ย เราก็มาหั่นแผ่นออมุกรอกัน นี่ไง อันนี้ก็เหลืออยู่ในตู้เย็นนะครับ แล้วก็หั่นปูอัดเป็นชิ้นๆ ด้วย นี่ไง มีเก็บไว้ในตู้เย็นสบายเลยครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่มาม่าลงไปได้เลย เมื่อเส้นเริ่มนุ่มแล้วก็เทน้ำออกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะทำแบบขลุกขลิกหรือแห้งนั่นเอง ตอกไข่ลงไปหนึ่งฟองครับ จากนั้นก็คนให้เข้าๆ กัน แล้วก็ใส่เครื่องมาม่าลงไปได้เลยครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันครับผม นี่ไง เราจะเพิ่มความเผ็ดแดงด้วยพริกป่นเกาหลีเข้าไปอีก เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะครับ ก็ตักใส่ถ้วยได้ แค่เห็นเส้นเนี่ยก็น่ากินแล้วนะครับ ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็นำแผ่นออมุกเนี่ยมาวางเรียงข้างบนได้เลยครับ ปูอัดด้วย ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็กิมจิครับ มีเหลืออยู่ เห็นกิมจิแล้วเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยครับ โรยด้วยงา แล้วก็สาหร่ายเส้นครับ ดูน่ากินขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมครับ โอ้โห นี่ไง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาชิมกันครับผม น้ำลายไหลแล้ว หิวมากเลยครับตอนนี้ นี่ไง โอ้โห ง่ำ อร่อย เส้นเหนียวนุ่มมากๆ เลยครับ กินปูอัดด้วย เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ประหยัดเวลามากๆ เลยนะครับ แถมอร่อยอีกด้วย กินแผ่นออมุกคู่กับมาม่าครับ โอ้โห อร่อย แล้วก็กิมจิครับ เด็ดเลย ลองทำกันดูนะครับ